สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาฮอดสวนแล้วครับใช่หมดเลยนะ
หมดเลยเหรอ
เดี๋ยวตักนี้เดี๋ยวตักนี้
จำได้อยู่ที่รถแห่เข้ามา
บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ เรามาถึงบ้านแล้ว ตอนนี้หกเกือบหกโมงห้าโมงครึ่ง
อันนี้ของใคร
ของเรา นี่แหละบ้านเนี่ย
เอาหลังนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วหลังนู่นน่ะญาติกัน
เขา
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกัน
อ๋อที่มันมีบ้านอยู่หลายหลัง
โอ้ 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 นี่แหละบ้านสวนแหละเนี่ย พ่อใหญ่ติ๋วนอนแล้ววะ ก็อยู่เหมิดอยู่หยังแท้น้อ จอดนี่แหละ จอดจอดจอด โอ้โห โอ้ พ่อใหญ่ติ๋ว เฮ็ดหยัง หวัดดี ใส่ปะแคน
นอนอยู่นั่น
โอ
สวัสดีครับ
้
สวัสดีพ่อ
เออมัน
เห็นอยู่ไอ้รถใครตาม
หวัดดีคำสอน นี่ ปาด แคนมานี่มานี่มานี่นี่
นอนอยู่ไหน
มานี่มานี่มานี่คือบ่กวดบ่หยังเด็กกบเอ้ย มานี่มานี่
ลุยคือเรา
เฮ้ยโอ้เห็นพอคนเลย
ว่าแต่เรื่องทำนะมัน
เป็นไงมานี่มานี่
โอ้ตัวใหญ่เลยดิ
โอ้มานี่มานี่มานี่
มันกินเขาได้หำเลย
เขาเป็นไงที่เขาเจ้า
อืม มานี่มานี่
เขาเจ้าเลยก็
มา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 
ก็บอกให้มันกินกากกินได้
นี่ มานี่
คือพอมันเลย คือพอมัน
ปาดตัวใหญ่เถอะ อืมอุ้ยอุ้ย
พี่พี่เอาไปเบิ้งเบิ้งหน่อยเบิ้ง
อุ้ยตัวใหญ่มากเลย
เอามา
ปาดตัวใหญ่มากเลย โอ้ เจอได้บ่ดิ เจอได้บ่ดิฮะ
จือจะได้ไหนเชื่อยัง
ฮะ ฮะ
เออขากายพอกัน
ยังมันเป็นเลือดออกอะเช็ดออกนั่น
ข้ามไหม เอาแงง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 มัดอยู่จ้ะ
ก็เอาผ้ามาเช็ดออกมันกบ
มันขวา
เฮ้ยมันคืองามเถอะวะ หล่อมากเลยอ่ะ
อ๋อออกแล้วมัน อันนี้เนี่ย เข่งเลยนะ
อืม
ไหน
ไม่ได้ทำมันเลย
โอ้ยหำใช้กัดหำ
ใหญ่
จูมันจูเบิ่งเบิ่งพอออกเลย
เออออกหลดเอ้ย มันใหญ่เนาะ
ไหนพอออกให้ก่อน
ย่อก็สิบ่ขึ้น รถกันไหน
ข้าอยู่มันหูเนาะ
โอ้ไปเห็นน้ำย้อนมันเหมือน เห็นน้ำอิน
อ่ามามามา มามามา มาลุกมา ลุกมาลุกมาไป มามามา
อิ อิ อิ
ใช้ข้าวเคี้ยวอยู่ใช่
อิก็
ใช้จูงมันเคี้ยวหนึ่ง
ฮะ
ใช้จูงมันเคี้ยวเคี้ยวหนึ่ง
เฮ้ย
อยู่ในรถ บ่ได้จูงใหญ่เลย
เฮ้ย อุ้ยบักใหญ่หนึ่ง อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นมามามาลุกขึ้น
อ้าว
ลุกขึ้นมา
กินข้าวเลย
ลุกขึ้นมา
กินข้าวจักขาดยังขาดยังมากัด เอาลอง
อุ้มบ่ไหว อุ้มบ่ไหว
เล็กหน่อยจูไว้
อุ้ย มานี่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  อ่า มันจือไหนได้เนาะ
อือเนาะ
เหนื่อยเนาะ
มานี่มานี่ มานี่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 แคน มานี่
หิวบ่
กินยังกินข้าวนึงนี่
บ่ ว่าหาตัวขึ้นรถเลยขึ้นอยู่
อาหารมัน
นี่มานี่
หาถุงบ่
บ่มักมันบ่อยากกินใส่ มีแต่แมว
อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงกูสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะอ่ะ เออเจอเป็นนั่ง
คนอ่ะ เอ้ย เอ้ย คามติมใหญ่ๆเนาะ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย มืดแล้วด้วยนี่ เฮ้ย
สิบหกโมง
อ้าวมืดแล้ว
ไปไหนมา
แคนแคน
ไปบ้านให้ไปส่งได้หน่อยที่เธอ
นั่น
นี่บ้าน โอ้นี่เต้าแคนครับพี่น้องโอ้ อยู่กับเต้าแคน
น่าถ่ายลง
ตัวมันใหญ่ขึ้นมันอ้วนขึ้นนะเนี่ย
โอ้ย
กินหลายเนาะ
กินเยอะเหรอ
กำลังมากินเดือนนี่แหละ
กินเยอะเหรอ
กินข้าว
กินเยอะพูดพูด มานี่มานี่ มานี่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  มานี่มานี่มานี่ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
อืม ใช้มือ
เอามือมา
นี่มาเขาก็มาเล่นอยู่อุบล
มือมา
ฮะ
มาเล่นอยู่อุบล
แม่นครับ
มือมา
ให้มันเห็นอุบล
เออเอามือมามือมา
อุ้งอิงบ่
อืมบอวีอยู่ผุด น่ะ
อิงอยู่โคราช อันนี้วงสอง
อ๋อ
เบ้ย
เมื่อได้หลินอุบล
วงวงสองลำเพลินโชว์
เมื่อได้วะ
วันนี้แหละครับ
เมื่อแรกนี่
ครับผม อยู่วาริน
มีบ่ได้รับแล้วเขาไป
บอ
อ๋อ
เฮ้ย มันแลนออกไปทางหนองเธอบ่ดิ
ไป
บ่
มันก็ป่วยพวก มาใหญ่อันมาตัวแม่ใหญ่พาไป นำไปเอาชวนแก้มชวนหมกเลย
พูดอ่ะ
อย่าคนจับไป
โอ้ยจับไปแล้วเนาะ
บรรยากาศดี
มันบ่ได้ไปทางใด ข้ามา
หวัดดี เอามือมาเอามือมา
พระเจ้าก็บ่ได้ไปไกล
มือมา มือมา
ก็ไปแต่เช้า
มือมาแล้วเอามือมาก่อนขอมือก่อน ขอมือก่อนมา มือมือมา มือมา มือมา
เขาตะเพิ่น อยากจะ
มือมา
ร้อยนี้
มือมา
เพิ่นไปน้ำข้น
มือมา มือมา
เธอกำลังนอน
เอามือมาเร็ว
ตัวเขาขี่ไม่เหนียว
เออเสากล้องใหญ่ขี่อยู่หั่น เนียนว่านก็เมียนเสาก็
ไป ไป ไป
เป็นที่ข้ามไปนอก
ไป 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 มามามา เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็วอ่าจะออกไปเลย นี่ออกไม่ได้ ออกไม่ได้เลย ออกไม่ได้ นั่นนั่น อีวิวเห็นยังกินแรงเนาะ
ลาบเป็ด
ออกไม่ได้เลยนะ
สองตัว มาเขาเอาเขา
ไม่ได้เลยนะ อยู่บ้านนะ อืม
ไหนมันก็ไปไปน้ำนั่น
บอก มาโบแลนปะโทษสิ
มาน้ำไปก็นอน
บอก
พูดดื้อเลย มันจะมันก็เป็นเหรียญย้อนเหรียญย้อน มันมีโมเหรียญได้แบบขนุนปั่มกันหรือมัน
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ